การเข้าสู่ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ e-GP ด้วย Digital ID ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค ศูนย์สี่สามสามจุดสี่ทับวสี่แปดหนึ่ง ลงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางได้ดำเนินการพัฒนาการเข้าสู่ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ e-GP ด้วย Digital ID โดยเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ของกรมการปกครองและแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้รับบริการ ยกระดับความปลอดภัยให้สามารถพิสูจน์และยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานได้และสอดคล้องกับมาตรฐานการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ผู้ใช้งานระบบ e-GP ทั้งหน่วยงานของรัฐและผู้ค้าภาครัฐ สามารถเข้าสู่ระบบ e-GP ด้วย Digital ID ผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี และเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป การเข้าสู่ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ e-GP ด้วย Digital ID หนึ่ง การติดตั้งและลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน ผู้ใช้งานที่ต้องการเข้าสู่ระบบ e-GP ด้วย Digital ID ต้องติดตั้งและลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน Digital ID ที่ต้องการใช้งานก่อน โดยปัจจุบันมีแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ของกรมการปกครองและเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนที่รองรับการเข้าสู่ระบบ e-GP ด้วย Digital ID การติดตั้งและลงทะเบียนในแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ของกรมการปกครอง ผู้ประสงค์ขอลงทะเบียนระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลโดป้า Digital ID สามารถดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ลงในโทรศัพท์มือถือของตนเองก่อนเข้ามาขอรับบริการลงทะเบียน ซึ่งใช้ได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android สอง การลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้สองวิธีดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนด้วยตนเอง สอง ลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เอ พี พี ขีด ที เอช เอ ไอ ดี การติดตั้งและลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย สามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรุงไทย ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช คอนเทนต์ สแลช เพอร์ซันนอล สแลช เป๋าตัง สแลช how to register สอง การเข้าสู่ระบบ e-GP สองจุดหนึ่ง ผู้ใช้งานสามารถเลือกเข้าสู่ระบบด้วยชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน หรือเข้าสู่ระบบด้วย Digital ID หากเลือกเข้าสู่ระบบด้วย Digital ID ให้เลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการและได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว สองจุดสอง ระบบจะแสดง คิว อาร์ Code หนึ่ง กรณีเลือกเข้าสู่ระบบด้วยไทย ไอ ดี ของกรมการปกครอง ระบบจะปรากฏ คิว อาร์ Code ดังภาพ สอง กรณีเลือกเข้าสู่ระบบด้วยเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ระบบจะปรากฏ คิว อาร์ Code ดังภาพ สองจุดสาม เปิดแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี หรือเป๋าตังที่ได้ติดตั้งและลงทะเบียนไว้แล้ว สองจุดสี่ สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอด้วยแอปพลิเคชัน สองจุดห้า กรณีสำเร็จ ผู้ใช้งานจะเข้าสู่ระบบ e-GP เพื่อใช้งานต่อไป หากผู้ใช้งานมีหลายบทบาท ระบบจะแสดงหน้าจอให้ผู้ใช้งานเลือกบทบาทเพื่อเข้าสู่ระบบ สองจุดหก กรณีไม่สำเร็จ ระบบจะแสดงข้อความแจ้งเตือนตามกรณีดังนี้ หนึ่ง กรณีไม่มีผู้ใช้งานในระบบ e-GP ระบบจะแสดงข้อความว่า ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ เนื่องจากไม่พบข้อมูลผู้ใช้งานของท่านในระบบ e-GP สอง กรณีรหัสผู้ใช้งานถูกระงับ ระบบจะแสดงข้อความว่า ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ เนื่องจากรหัสผู้ใช้งานของท่านถูกระงับ ท่านสามารถศึกษารายละเอียดการเข้าสู่ระบบเพิ่มเติมได้จากคู่มือการเข้าสู่ระบบ e-GP ด้วย Digital ID ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค ศูนย์สี่สามสามจุดสี่ทับว สี่แปดหนึ่ง ลงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสแกน คิว อาร์ Code นี้ หมายเหตุ หากผู้ใช้งานพบปัญหาการเข้าสู่ระบบกรุณาติดต่อคอลเซ็นเตอร์กรมบัญชีกลาง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ กดสาม หรือแจ้งปัญหาการใช้งาน ไอ อาร์ ออนไลน์ หากท่านมีประเด็นปัญหาหรือข้อสงสัยติดต่อได้ที่กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดพัทลุง ขอบคุณค่ะ